สวัสดีครับวันนี้จะมาแคดเกมแบบฝ่ายกันนะฮะมาเล่นใน้ดมัเปกีบออนไลน์นะฮะอันน่ะจะเห็นมันยิงกันอยู่ผมเล่นรอบต่อไปเดดแมทอ่ะเพลงนี้ก็สาตล์เอฟเอ็มนะ,ะไปหาเอาเองโ oh yeah. อกาสจะไปพูดฮะ

นี่นะมันจะเป็นแบบนี้อันนี้ไม่เกี่ยวคนเลยนะอันนี้โปรแกรมที่ใช้อัานนะเล่นเกมต่อนะไม่ต้องใส่ใจน,นะไม่เกี่ยวกับพวกคนพวกคนต้องดูเกมโอ้โอ้นี่มีคนมาเริ่ม i นั่นน่ะอยูดีๆล้มเลยหาดิช่วยด้วยขอบคุณครับน่ตายเลยไม่น่าให้เขาช่วยเลย อ่าเราจะเล่นกัน2ตาเลยนะฮะตานี้เล่นได้แบบเบวแต่เราจะเล่นอีกตาหนึ่งนะเล่น2ตาเลยเพื่อความสาใจของนันบุโชมครุบครับเนี่ไงฮะยิงขายเพื่อนนะอ้าเสร็จเดี๋ยวยูโรโเลยนะเฮ้ยูอ่ะนะ,ะน,นั้น เตะมันโอ้ตายเหลือคนหนึ่งอ่ะโอ้เร็วเร็วเรวเร็วเรฮ้